จะรวยหรือจะจนคุณคือผู้เลือกค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะเราได้เข้ามาสู่ในยุคของพลังงาน และมีข้อมูลชัดเจนว่า คุณคือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจให้สมองไปดึงนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณไม่เลือกนะคะสมองเขาก็จะใช้สิทธิ์ในการที่ไปดึงดูดสิ่งที่เป็นสเปะสปะเข้ามาในชีวิตคุณ ดังนั้นหน้าตาของชีวิตของคนที่ไม่เลือกทางใดทางหนึ่ง คุณจะได้พลังงานที่มันสเปะสปะที่เรียกว่าชะตาชีวิตขาขึ้นและขาลงนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลือกนะคะอย่างชัดเจนในสิ่งที่ตนเองปรารถนาและต้องการ แน่นอนแหละนะคะคุณก็จะเลือกในทางที่คุณคิดว่าดีที่สุด นั่นก็คือเลือกฟากที่จะเป็นคนรวย เมื่อไหร่ที่มีความจงใจในการเลือกฟากนะคะความเป็นคนรวยหรือพลังบวก เมื่อคุณใช้ชีวิตสอดคล้องกับพลังงานด้านบวกไปสู่นะคะเป้าหมายของความร่ำรวย คุณจะไม่มีชะตาขาลงอีกค่ะ เพราะนั่นคือการที่โฟกัสเลือกในสิ่งที่เป็นอำนาจสิทธิ์ของคุณ และนี่คือสิ่งที่ควรจะรับรู้ไว้ว่าคุณมีสิทธิ์ตั้งแต่เกิดในการที่จะเลือกในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการ ดังนั้นขอให้ทุกคนโชคดี และได้นำเคล็ดลับนี้เอาไปใช้เพื่อเลือกให้ชีวิตคุณได้ดั่งที่ใจคุณปรารถนาและต้องการค่ะ